พวกพี่เคยได้ยินไหม ว่าโรงแรมเก่าๆ มักจะชอบเอาเลขนพเคราะห์มาแก้เคล็ดชั้น สิบสาม แต่ที่นี่ไม่ใช่ ที่นี่มีชั้น สิบสาม ของจริง เดือนคือแม่บ้านคนใหม่ที่ต้องขึ้นไปทำความสะอาดที่นั่นคนเดียวในคืนแรก คืนนั้นตอนเกือบเที่ยงคืน ทางเดินชั้น สิบสาม มันเงียบสนิท เงียบจนหนูได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเองสะท้อนบนพรม หนูเริ่มทำห้อง หนึ่งสามศูนย์ห้า เป็นห้องแรก ทุกอย่างดูปกติค่ะ จนกระทั่งหนูเดินเข้าไปขัดห้องน้ำ ในกระจกเงาบานใหญ่ หนูเห็นตัวเองกำลังก้มๆเงยๆอยู่ แต่สายตาหนูเหลือบไปเห็นเงาของใครบางคน ยืนอยู่ข้างหลังหนูในกระจก หนูรีบหันขวับกลับไปมอง แต่ไม่มีใคร ในห้องน้ำมีแค่หนูคนเดียว หนูพยายามปลอบใจตัวเองว่าตาฝาด เลยรีบเดินออกมาปูเตียงข้างนอก แต่พอหนูสะบัดผ้าห่มตึงๆ หนูเห็นรอยเท้าเด็กค่ะพี่ เป็นรอยเท้าเปียกน้ำสีคล้ำๆ ค่อยๆเดินย่ำลงบนผ้าห่มที่หนูเพิ่งปูเสร็จ รอยนั้นมันเดินจากปลายเตียง ตรงมาที่หนู หนูถอยกรูดจนหลังพิงประตูห้องน้ำ ทันใดนั้น เสียงก๊อกก๊อกก๊อกดังมาจากข้างในตู้เสื้อผ้าที่อยู่ข้างเตียง มันไม่ได้เคาะเบาๆนะคะ แต่มันเคาะเหมือนคนพยายามจะพังประตูไม้ออกมา พร้อมเสียงแหบๆที่โหยหวนว่า มึง ลืม ทิ้ง ขยะ หนูสติหลุด วิ่งออกจากห้อง หนึ่งสามศูนย์ห้า มาที่โถงทางเดินเพื่อจะไปลิฟต์ แต่ลิฟต์มันไม่มาสักที หนูเลยตัดสินใจวิ่งไปที่บันไดหนีไฟ ทันทีที่ผลักประตูเข้าไป หนูเห็นผู้หญิงชุดแม่บ้านคนหนึ่งยืนหันหลังให้หนูอยู่ตรงชานพัก หนูดีใจมาก รีบวิ่งไปจับไหล่แก แล้วบอกป้าคะ ช่วยเดือนด้วย แต่พอผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันหน้ากลับมา ใบหน้าของแกไม่มีลูกตาค่ะ มีแต่หลุมดำๆที่มีหนอนยั้วเยี้ยไหลออกมา แกฉีกยิ้มจนปากฉีกไปถึงใบหู แล้วยื่นถุงขยะสีดำที่ชุ่มไปด้วยเลือดมาให้หนู พร้อมพูดว่า นี่ไง ขยะที่มึงลืม เอาหัวกูคืนมา หนูกรีดร้องจนหมดสติไป รู้ตัวอีกทีคือเพื่อนร่วมงานมาปลุกหนูที่หน้าลิฟต์ตอนเช้า ทุกคนหน้าซีด เพราะที่มือของหนูไม่ได้ถือถังน้ำยาทำความสะอาด แต่มันคือถุงขยะสีดำที่ข้างในมีกะโหลกศีรษะคนจริงๆ และที่น่ากลัวที่สุดคือ หัวกะโหลกนั้นมันสวมหมวกแม่บ้านที่มีชื่อปักไว้ว่า เดือน